ขนมารีวิวให้เพื่อนๆดูเพียบเคสโทรศัพท์มือถือ RhinoShield ออกแบบเอง เปลี่ยนเอง เปลี่ยนได้ยันปุ่มข้างๆ สวัสดีค่ะทุกคน เริ่มต้นปี 2022 ด้วยกันป้ายยากันเลยดีกว่าค่ะ จริงๆเราพินจะรีวิวนานแล้วนะคะ เพราะว่าคนรอบตัวพินเนี่ยถามกันเข้ามาเยอะมากเลยค่ะ พินก็เลยโอเค งั้นทำคลิปจัดหนักจัดเต็มรีวิวไปเลยดีกว่านะคะ สิ่งที่พินจะมารีวิวในวันนี้นั่นก็คือ นี่เลยจ้า เคสโทรศัพท์มือถือ rhinoshield นั่นเอง คือพินน่ะไปเจอแบรนด์นี้ด้วยบังเอิญนะคะ เพราะว่าพินน่ะเพิ่งซื้อ iPhone 13 มาใหม่ ก็เลยอยากได้เคสโทรศัพท์มือถือนะคะ ก็ไป search หาใน IG ใน Facebook ก็เจอน้อง rhinoshield เนี่ยเด้งขึ้นมานะคะ เว็บแรกที่เห็นก็คือชอบเลยรักเลย เพราะเขาอะมีจุดเด่นที่แบบสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามสไตล์ของเรา เปลี่ยนเองออกแบบเองได้ทุกแบบทุกชิ้นนะคะ เปลี่ยนได้ยันปุ่มข้างๆค่ะทุกคนเก๋มาก อย่างอันนี้นะคะก็เป็นเคสอันแรกที่พินสั่งมาใช้เลยค่ะ พินเลือกฝาหลังเป็นแบบใสๆนะคะ เพื่อได้โชว์สีของเครื่องค่ะ และพินก็สามารถปรับแต่งได้ตามสไตล์ของพินเลยนะคะ พินเลือกฟอนต์นะคะ แล้วก็ขนาดเลือกสี แล้วก็พิมพ์พับพินลงไป สามารถปรับไซส์ปรับตำแหน่งได้ตามใจชอบเลยนะคะ จะบอกว่าน่ารักมาก เดี๋ยวท้ายคลิปนะคะ พินจะมาสอนออกแบบค่ะทุกคนไม่ยาก โดยเคสตัวนี้นะคะ มีชื่อรุ่นว่า Mod NX ค่ะ อีกหนึ่งความพิเศษของเขานะคะ นอกจากสามารถดีไซน์แล้วก็ออกแบบได้ตามสไตล์เราแล้วเนี่ย สามารถใส่ได้ถึง 2 แบบด้วยกันนะคะ แบบแรกก็คือแบบนี้เลยค่ะ มีฝาหลังนะคะ แบบที่ 2 ก็คือ bumper นั่นเองนะคะ สามารถเอาฝาหลังออกได้เลยค่ะ และสำหรับใครที่กังวลนะคะ ว่าแบบถ้าเอาฝาหลังออกแล้วเนี่ยเครื่องจะเป็นรอยหรือเปล่า ไม่ต้องกังวลค่ะ เพราะเขามีนี่เลยจ้าขอบยางมาให้ด้วยนะคะ สามารถใส่เสริมเข้าไปได้เลยจ้า เวลาระวางบนโต๊ะนะคะ ก็สามารถกันกระแทกได้มากขึ้นด้วยค่ะ ตัวนี้นะคะ ป้องกันอยู่ที่ระดับ military standard นะคะ เรียกได้ว่าป้องกันรองรับได้สบายๆเลยค่ะ เหมาะสำหรับคนโกโก้อย่างเรานะคะ แล้วตัวนี้นะคะน้ำหนักก็คือเบามากๆนะคะ ไม่หนักเลยค่ะ และอย่างที่บอกนะคะว่าคนรอบตัวพี่เนี่ยทั้งเพื่อนๆแล้วก็ครอบครัวเนี่ยโดนพินป้ายยาไปเยอะมากเลยค่ะหนึ่งคนเนี่ยต้องมีอย่างน้อย 3 ชิ้นนะคะ วันนี้พินก็เลยขนมารีวิวให้เพื่อนๆดูเพียบเลยค่ะ จะมีแบบไหนมั่งไปดูกันเลย คือนอกจากเขาจะมีแบบที่เราสามารถออกแบบได้เองแล้วนะคะ ทาง rhino Shield เนี่ยเขาก็มีการไป collaboration กับศิลปินต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Harry Potter Snoopy Dragon Ball One Piece LOL นะคะ แล้วก็ PewDiePie และศิลปินสายอาร์ตต่างๆ อีกเพียบเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูทีละอันกันเลยค่ะ เริ่มจากอันนี้เลยค่ะทุกคนบินชอบมากนะคะ เหมาะสำหรับชาวมักเกิลแบบเราค่ะ นั่นก็คือ Harry Potter นั่นเอง น่ารักมา และอันนี้นะคะก็เป็นคอลเลกชัน Snoopy ค่ะทุกคนที่เห็นนะคะมีทั้งสองแบบเลยค่ะ บอกเลยว่านอกจากเคสเขาจะน่ารักแล้วเนี่ยเขายังมีความรักโลกอีกด้วยนะคะ นี่ packaging เขาใช้เป็นกระดาษรีไซเคิล 100%นะคะทุกคนเพื่อลดการใช้พลาสติกอีกด้วยค่ะ และนี่นะคะก็เป็นคอลเลกชันของ PewDiePie นะคะ ใครที่ไม่รู้จักเขานะคะ เขาเป็นยูทูบเบอร์สายเกมระดับต้นๆของโลกเลยนะคะทุกคนพินชอบดูมาก นี่นะคะเขาสามารถใส่ชื่อเราไปในเคสได้ด้วยนะคะ นี่ผักพินพินก็ใส่ไปงี้ ที่เหลือก็จะเป็นของศิลปินต่างๆนะคะอันนี้เป็นเคสน้องหมาน้องแมว น้องไก่เรียงกันน่ารักกุ๊กกิ๊กนะคะ อันนี้นะคะก็จะแบบเหมาะกับสาวๆ รูปวาดการ์ตูนการ์ตูนนิดนึงมีความ pop art cool ดูเก๋ไก๋มีสไตล์นะคะ ก็แต่ละศิลปินเนี่ยเขาก็จะมีสไตล์ในการออกแบบแตกต่างกันไปนะคะ ใครชอบแบบไหนก็เลือกจิ้มได้เลยค่ะ มีหลากหลายมากๆ ส่วนใครที่ไม่ชอบเคสใสๆนะคะ ชอบแบบทึบๆพินก็มีรุ่นแนะนำนะคะ ตัวนี้นะคะ ชื่อรุ่นว่า Solid Suit ค่ะ เขาจะมีความทึบๆนะคะ วัสดุเขาจะเคลือบแบบด้านๆนิดนึงนะคะ ให้สัมผัสมีความเรียบหรูดูแพงนะคะ แล้วเขาก็จะมีกิมมิคข้างล่างนะคะ สามารถเลือกข้อความปั๊มทองได้ด้วยค่ะทุกคน เก๋มากสุดปังปังปัง
กะละมังซักผ้าฟังเด้อล่ะผ้าแช่กะละมัง
หรือว่าใครที่ไม่ชอบแบบเรียบๆนะคะ ก็จะมีรุ่นเป็น Solid Suit แบบมีลวดลายนะคะ ก็จะมีนี่น้องหมาน้องแมวมีแบบนี้ด้วยนะคะ แบบลายน้ำทะเลนะคะฟุ้งฟิงมาก แล้วก็ลายน้องหมาน้องแมวสีชมพูนะคะ ก็คือจะบอกว่าตอนที่เราเลือกมาเนี่ยคือตาลายไปหมดเลือกไม่ถูกชอบทุกแบบนะคะ สวยไปหมดเลยค่ะ แต่เราก็คัดสรรมาประมาณนี้นะคะสำหรับใครที่ลังเลเลือกไม่ถูกเลยนะคะ พินมีวิธีแก้ค่ะนั่นคือนี่เลยจ้ะสั่งฝาหลังแยกมาอย่างเดียวได้นะคะ ทุกคนนี่ อันนี้ก็จะมีความแบบลายเท่ๆเก๋ๆนะคะ เหมาะมากสำหรับคนที่มีเคสอยู่แล้วนะคะแล้วอยากเปลี่ยนแบบแค่ฝาหลังค่ะทุกคนอันนี้เป็นลายแบบเท่ๆนะแต่มีสีสันนะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นลายแบบน่ารักมุ้งมิ้งสายหวานนะคะ ดอกเดซี่ เก๋มากอันนี้พินชอบมาก ข้อดีของการที่เรามีเคสโทรศัพท์มือถือหลายอันนะคะ คือในแต่ละวันเนี่ยเราสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามสไตล์การใช้ชีวิตของเราได้เลยนะคะ เช่น วันนี้นะคะอยากไปคาเฟ่ขอแบบน่ารักกุ๊กกิ๊กนิดนึง อีกวันนึงอยากไปงานทางการขึ้นนิดนึงนะคะ ก็ใช้แบบเรียบหรูดูแพงค่ะ ไม่ซ้ำจำเจไม่เบื่อด้วยนะคะ แล้วก็สามารถปรับเปลี่ยนเช่น เราอยากได้เคสตัวนี้นะคะ แต่ฝาหลังเป็นอันนี้ก็สามารถทำได้นะคะ ขอแค่เป็นโทรศัพท์รุ่นเดียวกันก็พอค่ะ และสิ่งที่พิน Amazing มากที่สุดนะคะ อย่างที่บอกเขาสามารถเปลี่ยนปุ่มได้ด้วยค่ะ และนี่คือเซตปุ่มนะคะ ที่เขาแยกขายมาค่ะทุกคน เก๋มาก มีสีให้เลือกเยอะอย่างจุใจมากๆนะคะ แล้วตอนเช้าพินจะเพลิดเพลินมาก เพราะว่าเราต้องเลือกตัวเคสต้องเลือกฝาหลังและต้องเลือกสีปุ่มนะคะ เหมือนเราได้แบบช้อปปิ้งเคสใหม่ในทุกๆวันเลยค่ะทุกคนเลิศมาก ใครที่อยากซื้อนะคะ ก็สามารถซื้อกับเพื่อนได้นะแล้วก็แบบ แบ่งกันใช้แบ่งกับครอบครัวใช้นะคะเลิศใครที่ฟังมาถึงตรงนี้นะคะรับรองว่าโดนป้ายยาไปเยอะมากๆแน่ๆนะคะกระเป๋าตั้งใจอยากจับจ่ายวิธีการสั่งซื้อก็ง่ายมากเลยนะคะเพียงแค่เข้าไปที่เว็บไซต์ rhinoshield.co.th เลยค่ะแล้วเราก็กดที่รุ่นมือถือของเรานะคะพินลองกดเป็น iPhone 13 Pro Max นะหลังจากนั้นนะคะเราก็เลือกรุ่นของเคสที่เราอยากจะซื้อเลยพินลองเลือกเป็นรุ่น Mod NX แล้วกันนะคะเราก็สามารถเลือกสีของเคสได้นะคะมีสีให้เลือกแบบเพียบเลยทุกคนและต่อมานะคะเลือกสีของแผ่นด้านหลังโดยถ้าสมมติเราอยากออกแบบเองเนี่ยเราก็กดที่ออกแบบเคสด้วยตัวเองได้เลยนะจ๊ะหลังจากนั้นเราก็สามารถเข้ามาออกแบบฝาหลังของเราเองได้เลยเราก็เลือกสีรูปแบบฟอนต์เลือกตำแหน่งเองได้หมดเลยจ้ะอยากได้สไตล์ไหนจัดไปเลยจ้ะแม่เราปรับจนพอใจแล้วเราก็สามารถกดชำระเงินที่ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะหรือว่าใครที่อยากได้รุ่น collaboration นะคะก็สามารถกดเข้าไปเลือกได้ตอนที่เลือกฝาหลังได้เลยนะจ๊ะเราก็จะเจอกับคอลเลกชันต่างๆมากมายก็สามารถเลือกซื้อเองได้ตามใจชอบเลยค่ะง่ายมาก
และพิเศษสุดสำหรับเพื่อนๆชาวอะไรว้าวนะคะ พินมีส่วนลดมาให้ด้วย เพียงแค่กรอกโค้ด arrival 0122 นะคะ ตอนสั่งซื้อสามารถลดราคาสินค้าได้อีก 15% กันไปเลย
สุดท้ายในเรื่องของราคานะคะมาเริ่มที่รุ่น Mod NX แบบออกแบบเองได้ก่อนเลยนะคะตัวนี้จะอยู่ที่990 บาทเท่านั้นค่ะถัดมานะคะเป็นรุ่น Collaboration จะอยู่ที่ 1,200 บาทถัดมานะคะคือรุ่น Solid Suit นะคะที่มีพิมพ์ลายตรงนี้ได้ด้วยนะคะอยู่ที่ 1,200 บาทค่ะฝาหลังอย่างเดียวจะอยู่ที่390 บาทและสุดท้ายนะคะปุ่มกดนะคะ16 สีจะอยู่ที่420 บาทค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นการป้ายยารับปีใหม่ของพินค่ะบอกเลยว่ายาตัวเนี้ยแรงมากๆค่ะต้องไปตามแล้วนะสามารถไปส่องยั่วน้ำลายได้ที่ www.rhinoshield.co.th ได้เลยนะคะหรือใครมีข้อสงสัยก็สามารถเข้ามาแชร์มาคอมเมนต์พูดคุยกับพินได้นะคะคลิปหน้าพินมีอะไรว้าวๆมาฝากก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันนะวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย